กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน แชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
เป็นรอบเสียงดี
ใช่แล้วครับเพลงสุดท้ายซันย่ากับบิ๊กครับ
นะฮะ ก่อนอื่นเรามาคุยกับตัวแทนของฉะเชิงเทรากันก่อนนะครับเป็นเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราคุณกฤษดาวงศ์กำผู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าได้อีกล้าน
ครั้งนี้ก็จะมอบให้กับโรงเรียนวัดสัมปทวน
อืม
บางแก้ววิทยาคารทำห้องดนตรีเหมือนกัน
เปลี่ยนโรงเรียน อ่าเปลี่ยนโรงเรียนแล้ว
ครับผม
ทำแบบเดิมแต่ให้อีกโรงเรียนหนึ่ง
ทำแบบเดิม ให้เพิ่มไปอีกโรงเรียนครับ
โอ้โหอ้าว
ครับนี
ขอ่
เพิ่ม
ดูซิ
บคุณครับ
เข้าไป
ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะส่วนทางฝั่งเพชรบูรณ์นะครับก็เริ่มสร้างไปแล้วนะฮะศูนย์เด็กเล็กนะมาคุยต่อว่าเป็นยังไงท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทครับคุณสมเด็จธรรมมาครับสวัสดีครับ
ครับ อ่า
ครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
หนักใจไหมพี่ตามเขาอยู่เนี่ย
ไม่หนักใจครับก่อนอื่นจะขอ ญาติคุยที่หนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเข้ารายการกิ๊กดู๋นั้นนะทางเพชรบูรณ์ได้ได้ประสบการณ์หลายอย่าง
ครับเชิญครับ ครับ
ครับ
นักร้องของผมเนี่ย
ครับ
ผ่านมาห้าจังหวัด
ครับ
ทั้งทั้งไม่รู้จักกันหรือทั้งผมเนี่ยไม่รู้จักทั้งจังหวัดอื่นๆก็ได้มาปองดองและมา
ครับ
สามัคคีกันแพ้ชนะเกมกีฬา
อ๋อรู้จักกันหมดเลย ครับ
นะครับฉะนั้น
ดีใจที่ได้
แพ้ชนะไม่เป็นไร
ก็
มาแล้วมีเพื่อนฝูงเยอะแยะ
ครับผม ครับผม
เอ
เออ
ก็ถือว่าขอบคุณรายการกิ๊กดู๋ด้วยครับ
อ ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีครับเป็นวิธีคิดที่ยอดเยี่ยมนะ แข่งกับจังหวัดไหนเป็นเพื่อนไปเลยเวลาไปเที่ยวจังหวัดเขาสบายเลย
ก็อย่างที่บอกแล้ว รายการเราจัดขึ้นมาก็เพื่อความสามัคคีชุมชนใช่ไหมหนูเตรียมเพลงอะไรมาร้องวันนี้สัญญา
ใช่
หล่อไม่บริสุทธิ์ค่ะ
หล่อไม่บริสุทธิ์
เป็นเพลงว่าผู้ชายปะ
เจอเขาแบบแล้วเขาแบบอุ้ยหล่อแบบหล่อมากก็แบบเราก็คิดแบบต้องมีแฟนแล้ว
เออยังไง อ๋
เอ
แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ
ออ้าวบิ๊กเตรียมอะไรมาครับ
บิ๊ก
เทพีบ้านไผ่ครับ
โอ้เพลงนี้
ไหวไหมเหนื่อยไหม
วันนี้สู้ๆครับถึงคะแนนจะตามแต่ว่าใจสู้ครับ
นะใจสู้นะเอาเต็มที่แล้วกัน
เออ เอานะ
พร้อมแล้ว
เทพีบ้านไพรครับจากน้องบิ๊กเพชรบูรณ์ครับ
เชิญ
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนาไปลงเมืองฟ้าลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นเย็นบ้านเราดีกว่าห้องแอร์มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเธอสามวัยก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุงมาหล ก แต่พี่บันนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักฆ่ากลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจไม่ให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านใคร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอแต่ง
เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังหล่อด้วยแถมดังทำไมถึงหล่อขนาดนี้หล่อไม่ธรรมดาชะน่าสนซะแล้วสิถ้าเขามองเราเซ็กซี่ก็คงไม่เสียทีเจอ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่าบุมบามทำบุมบามทำบุมบามเดียวเขาพละบนบานแล้วนะขอให้เป็นโสดที่เธอหล่อเทขนาดนี้น่ากลัวจะมีแฟนเยอะ เป็นโสดที่เธอเอาละโว้ยเอาละวะ จะไว้จะไว้แวบแวบ กลัวถามมาแวบหายไปกับตา เสียดายตายโหงเสียดายความหล่อไม่ธรรมดาอยากสบอกซ้ายขวาก็กลัวเจ้าของเธอมี เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังหล่อด้วยแถมดังทำไมถึงหล่อขนาดนี้หล่อไม่ธรรมดาชะน่าสนซะแล้วสิถ้าเขามองเราเซ็กซี่ก็คงไม่เสียทีเจอ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอย่าบุมบาม ทำบุมบามทำบุมบามเดียวเขาพละบนบานแล้วนะขอให้เป็นโสดที่เธอหล่อเท่ขนาดนี้น่ากลัวจะมีแฟนเยอะ เป็นโสดที่เธอเอาละโว้ยเอาละว่า เจอไว้เจอไว้แวบแวบ กลัวถามมาแวบหายไปกับตาเสียดายตายโหงเสียดายความหล่อไม่ธรรมดาอยากสบอกซ้ายขวาก็กลัวเจ้าของเธอมี เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังเจอความผิดหวังรักคนรูปหล่อคนนี้เขามีแฟนแล้วนึกแล้วว่าต้องมีก็หล่อเท่ขนาดนี้คงไม่รอดหน้ากรรมการ
อ่าล่ะสองเพลงคนละแบบคนละอารมณ์ยังไงยังไง
ทำไม ทำไมครับ ตอนท้ายมีถอนหายใจดังเฮือกเฮ้ย
ยังเฮือกเหนื่อยเหนื่อย
จำเนื้อได้
ทำไม จำโอ้ยจำเนื้อได้
หนูกลัวจะแบบไป
อ๋อ
ไอ้หนูก็ดูดูมั่นใจดีนะ
ปิดปิดจบเลย ก็ต้องสวยไว้ก่อน
เออ
อ่ะกรรมการ
ครับน้องสัญญาน้องเป็นคนที่เสียงเพราะเสียงใสนะครับแล้วก็มีการเต้นที่ดูแล้วน่ารักสนุกสนาน
อืม เออฮะ
ก็เป็นเรื่องแปลกที่เอาเพลงเร็วมาโชว์พลังเสียง
ครับ
ตรงนี้น้องก็พยายามดันเสียงให้ให้ให้เพราะกับดนตรีแต่ว่าอยากให้เพลงที่มันเน้นโชว์เสียงสักบ้าง
ครับ อ๋อครับ
ส่วนน้องบิ๊กเทพีบ้านไพรเนี่ยเป็นเพลงที่โชว์พลังเสียงโชว์ลูกคอได้ดีมากนะครับมาตรฐานน้องบิ๊กเองก็ยังเหมือนเดิมนะครับร้องเพลงเทพีบ้านไพรเนี่ยมองเห็นมองเห็นภาพจริงๆแสดงว่าเขาสื่อความหมายเพลงได้ดีครับ
ฮะ
ทั้งบิ๊กทั้งน้องสัญญานี่สมกับที่เป็นแชมเปี้ยนมานะครับ
อ่า
บิ๊กแม้ว่าอาจจะ เหนื่อยกรอบมาสักหน่อยแต่ว่าวันนี้ดูมาตรฐานดีขึ้นกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับเหมือนกับฮึดเฮือกสุดท้ายมีก๊อกสองเพราะนี่เป็นแข่งแมตช์ที่สอง
อ๋อ ฮะ
แม
แล้ว
ครับ
ตช์สุดท้ายของเขาถ้าไม่ได้
รอบนี้ เพื่อ
แม่สุดท้ายของ
เข้าชิง
เพื่อจะดูคะแนนนะครับก็ยังมีโอกาสเป็นหนึ่งในสองทีมที่จะเล่นเล่น
เขาแล้วล่ะ
ยังได้ลุ้นยังได้ลุ้น
รอบชิงนะครับมีโอกาสครับ
อ่า
ส่วนน้องสัญญา
ธัญญา ธัญญา
แม้ว่าห่างเวทีเว้นช่วงมาใช่ไหมแต่ว่าดูแล้ว เหมือนชกอยู่สม่ำเสมอถ้าเป็นนักมวยไม่เรื้อเวทีสนิมไม่เกาะทำให้ออกอาวุธได้เฉียบคมนะครับ
เก๋าเก๋าลูกเก๋าเยอะ
ครับ ถ้าภาษากีฬาต้องบอกเก๋าเลยเจนเวทีนะครับ
อ่า
พี่บอกสัญญาได้เลยนะคะว่าหนูนี่แบบลูกเล่นแพรวๆมากนะคะโดยเฉพาะ acting เจอจังๆเจอจังๆเจอจังจะเออ
เจอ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 เอ อ
มันท้าทายท้าทายเลยอ่ะนะแต่บังเอิญว่าพี่เห็นด้วยกับพี่หน้าปลวกเขานะคะคือหมายถึงว่าเพลงคำมันเยอะไปนิดนึง
ครับผม
น้องมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้โชว์เสียงไป
ใช่
แต่ว่าหนูก็ความเก่าไงด้วยความเก่าหนูเลยเอาตัวรอดได้ถือว่าสัญญาเก่งมากๆส่วนพี่บิ๊กไบค์ของเราเนี่ยนะคะ
เออ เออ ครับ บิ๊กไบค์ชอบใช่ไหม
พี่บอกแล้วไงว่าถ้าเกิดใครร้องเพลงเทพีบ้านไพรได้ถูกใจพี่เนี่ยพี่จะให้เป็นผัวพี่เลยแต่ <laughs> แต่วันนี้บิ๊กมันเกือบจะสมบูรณ์แล้วแต่ว่าเรื่องหายใจอ่ะมันนิดนึง
แสดงว่าน้องยังโชคดีอยู่
อ่า
อ่ะ ออกความโชคดีของน้องแหละค่ะเออหายใจถี่ไปนิดนึงแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ในวันนี้เนี่ยพี่ก็ภูมิใจกับความสามารถของเขาทั้งสองคนในวันนี้แล้วก็ภูมิใจกับ
ครับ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  ทีม
พี่พี่ทางเพชรบูรณ์พูดด้วยนะคะที่วันนี้เนี่ยมาเพราะความสามัคคีกัน
เพราะว่าที่บ้านท่านเนี่ยปลูกต้นกระถินเยอะ
ทำไมฮะ
กระถินสามัคคีกระถินสามัคคี
ในฐานะที่เป็นเจ้าชายแห่งวงการ commentator
ชอบอ่ะเออ
ข้อดีของน้องซันย่านะครับก็คือว่า
ครับ ครับ
acting ดี
อ่า
มั่นใจ
อ่า
และเป็นการร้องคำเยอะที่ชัดเจนและสื่ออารมณ์ความรู้สึกได้ดีมาก
เออเออ
น้องบิ๊กเรื่องของการตีความเพลงอาจจะมีเพี้ยนนิดนึง
อ๋อนี่ไม่ไม่ได้อีกเหรอ
นะฮะ อย่างเช่นเพลงนี้พี่รู้สึกว่ามันต้องเหมือนแบบเป็นการตัดพ้อนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องหน้าแป้นแลนไปหน่อยนึงอะไรเงี้ยโอ้แล้วก็อาจจะมีท่าจัดวางอยู่หน่อยนึงอันนี้แค่ข้อ
อืม อ๋อเหรอ
เอ่อที่พิตินิดเดียว
มีท่าเตรียมไว้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเขาบอกว่ามะขามหวานต้องเป็นมะขามเพชรบูรณ์
ครับ
มะม่วงน้ำไข่กลเสียงดังว่า ไอ้ใครมากลในฐานะที่ผมเป็นเจ้าใจแห่งวงการ commentator ขอให้คุณจะกลดังนะครับแล้วก็ถ้าเป็นมะม่วงก็ต้องเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ทองของฉะเชิงเทราวันนี้ถือว่าเป็นศักดิ์ศรีของแชมป์เงินล้านทั้งคู่ยอดเยี่ยมมากครับ
โอเคโอเคครับ
บิ๊กร้องดีสำหรับเพลงนี้พี่ชอบเนื้อเสียงเนี่ยค่อนข้างเป็นเนื้อเสียงไม่มีเชสเยอะหรือมีลมเยอะไม่ประดิษฐ์มากโดยรวมถือว่าดีมากเลยมี นิดหน่อยตรงความผิดพลาดก็คือมีบางช่วงที่เหนื่อยแล้วหายใจเป็นปลาทองอ่ะนี่คือเรื่องของการ เอื้อนยาว ลากยาวบางทีต้องตัดถ้าเรารู้ว่าเริ่มจะหมดแรงตัดใจทิ้งมันไปแล้วก็หายใจเพื่อวักต่อไปน้องซันย่าครับเสียงคมดีมากวันนี้อารมณ์ก็ลึกถึงดี จุดหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือมีความมั่นใจมีเสน่ห์แต่อ่อนไปนิดนึงตรงที่เวลาขึ้นโน้ตสูงอ่ะมันต้อง ใส่น้ำหนักให้มันรู้สึก แตกต่างแล้วก็มันเป็นพีคของท่อนนะครับ
เอาล่ะ
ตอนนี้ฉะเชิงเทราสะสมไว้สิบห้าคะแนน
ครับ
ช่วงหน้าเรามารู้ผลกันนะครับ
สนับสนุนโดย Panasonic Viera Light Plus Green น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh นมเปรี้ยวปราศจากไขมันตรา Delight ห้างแว่นท็อปเจริญ ลิเซ่โบรเน่ทรีทเมนต์ครีมคัลเลอร์ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน